เชฟกระทะเหล็ก กินอิ่มกันทั้งประเทศ เปิดชีวิตนอกจอเอิร์ธ-อาร์ม สดชื่น สองพี่น้องใจบุญซื้อที่ดินแจกคนไทย เป็นที่รู้จักและเป็นที่ชื่นชอบของแฟนๆ ที่ติดตามเขาทั้งสองผ่านทางโซเชียลมีเดีย เพราะทั้งสองมักช่วยเหลือคนเสมอๆ สำหรับเอิร์ธ-อาร์ม สดชื่น เขาคนนี้มักจะทำอาหารพร้อมกับแจกสูตรให้ลูกเพจ หลายๆ คนอาจจะคุ้นเคยเป็นอย่างดี สำหรับเน็ตไอดอลสายทำอาหารชื่อดัง เอิร์ธอาร์ม นอกจากคอนเทนต์ทำอาหารแล้ว ทั้งสองมักจะทำความดีเพื่อสังคมมาโดยตลอดมา โดยหนุ่มเอิร์ธสดชื่นเป็นเจ้าของยูทูบเบอร์ชื่อดัง ชื่อช่องแท็บเพิลที่ทำร่วมกับน้องชายของเขาเอง โดยคอนเทนต์หลักของช่องก็คือการทำอาหารแจกสูตร นอกจากนี้ยังมีคอนเทนต์แนวท่องเที่ยว เพื่อช่วยเหลือชาวบ้านในแถบชนบทอีกด้วย ทั้งนี้มีช่วงหนึ่งหนุ่มเอิร์ธได้พาไปเที่ยวที่ญี่ปุ่น รีวิวร้านอาหารทั่วๆไป ด้วยสำเนียงภาษาที่เป็นเอกลักษณ์ประจำตัว จนได้รับความสนใจเป็นจำนวนมาก ล่าสุดเจ้าตัวได้ซื้อจักรยานมาแจกเด็กๆ โดยตั้งเงื่อนไขราคาไว้เพียง 1 บาทเท่านั้น และให้โดยการจับฉลากในงานวันเด็ก ประจำปี 2566 สำหรับคลิปวิดีโอที่มียอดวิวสูงแบบถล่มทลายคือคลิปสอนทำหมูกรอบสูตรอยากบอกว่ากรอบยันข้างบ้าน มียอดวิวมากถึง 41 ล้านครั้ง และมีผู้แชร์กว่า 700,000 ครั้ง อีกทั้งล่าสุดเจ้าตัวได้โพสต์ข้อความในเฟซบุ๊กไว้ว่า เอิร์ธสดชื่น ซื้อที่ดิน 27 ไร่เพื่อปลูกผลไม้พืชพันธุ์แจกฟรี มีคลิปเกี่ยวกับผลไม้ให้ดูกันบ่อยขึ้นนะครับ เพราะตอนนี้เอิร์ธสดชื่นกำลังทำสวนใกล้เมือง วิวภูเขาโอบล้อม และกำลังทยอยซื้อต้นไม้พันธุ์ต่างๆ ทั้งที่เป็นที่นิยมกิน และผลไม้แปลกๆ เพื่อทำเป็นสวน และถ้าทำสำเร็จมีผลผลิตจะนำพืชผักผลไม้ทั้งสวนมาแจกฟรีให้กับทุกคนครับ ใครอยากกินผลไม้อะไร อยากให้เอิร์ธปลูกอะไร หรือมีต้นอะไรแนะนำบอกได้เลยครับ ฝากเป็นกำลังใจให้สวนเอิร์ธสดชื่นด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนสดชื่น เรียกว่ารวยทั้งเงินและน้ำใจจริงๆค่ะ